ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกเนี่ยเราสองคนได้นำเสนอกรดอะมิโนสูตรสารตั้งต้นการผลิตคอลลาเจนซึ่งเราส่งประกวดได้สามรางวัลนวัตกรรมโลกนะคะคือเหรียญเงินสามรางวัลเลยเนี่ยนะคะคนไทยทำเรียกสูตรนี้ว่ากรดอะมิโนหน้าเรียวค่ะสารอาหารสำคัญอีกตัวหนึ่งหรือส่วนประกอบตัวอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างในการที่จะสร้างคอลลาเจนหรือกระตุ้นคอลลาเจนเพิ่มเติมได้อีกก็คุณยุ้ยต้องบอกแล้วค่ะ
แต่ แต่อันนี้ต้องแยกเอ่อแยกกระปุกนะ
แยกกระปุกใช่ไหมคะ
ใช่ยุ้ยไม่ได้ใส่เข้าไปในสูตรใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ ไม่ได้ใส่ในนี้ค่ะอืม
ก็จะบอกว่าสารสำคัญสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนที่ท่านคาดไม่ถึงอีกตัวหนึ่งคือวิตามินซีค่ะ เป็นหนึ่งในสารตั้งต้นในขบวนการผลิตคอลลาเจนในตัวเรา
อืมวิตามินซี
ค่ะ
นะคะคือบางบางท่านคิดไม่ถึงคิดว่าเออเป็นหวัดถึงค่อยกินหรือเป็นการดูแลเรื่องเอ่อหวัดแต่มันสำคัญจริงๆนะคะวิตามินซีและโดยเฉพาะวิตามินซีตัวที่ดรยุ้ยจะบอกเนี่ยค่ะ
คือวิตามินซีในทางชะลอวัยอะค่ะ เราเรียกว่า hub of antioxidant เนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยทำให้สารต้านอนุมูลอิสระหลายตัวอยู่ในเลือดได้นานขึ้น เช่น ถ้าเรากินวิตามินซีกับ โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่นเนี่ย โอ พี ซี อยู่ได้นานขึ้น มีงานวิจัยของนักศึกษาปริญญาโทค่ะที่แม่ฟ้าหลวงเขาทำการวิจัยลดฝ้า โดยการที่อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งเนี่ยกินเมล็ดองุ่นอย่างเดียว อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกินเมล็ดองุ่นผสมกับวิตามินซีกินเข้าไปด้วย ก็ปรากฏว่าสูตรที่เป็นเมล็ดองุ่นแล้วกินวิตามินซีร่วมเนี่ยลดฝ้าได้ดีกว่าและเร็วกว่าการกินเมล็ดองุ่นแต่เพียงอย่างเดียว เพราะเพราะว่าวิตามินซีทำให้เมล็ดองุ่นเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดได้นานขึ้นแบบนี้
โอ้ใครที่แบบอยากจะเพิ่มความสวยแล้วองค์ประกอบต่างๆอย่าลืมนะคะวิตามินซีของเราจากมะขามป้อมนะคะคุณยุ้ยบอกว่าวิตามินซีเป็นสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนได้ดีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ และยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายด้วย
โอ้สารกลูตาไทโอนเอ่อในวงการแพทย์ความงามเนี่ยค่ะบางคนเขาก็ใจร้อนกลูตาไทโอนเนี่ยเขาฉีดเลยนะคะ
เขาหยด
เขาฉีดเอาหยดเหรอคะ
หยดเข้าในเส้นเลือดดำ
กลไกมันเป็นยังไงนะคะอ๋อถ้าฉีดนี่คือเป็นเข็มฉีดใช่ไหมคะ
คือ คือ หาก้น
แต่ถ้าหยดนี่คือ
เขาก็จะนอนแล้วก็ดริปที่หยดตึ้งตึ้งแล้วก็ดริปวิตามินซีใช่
เหมือนน้ำเกลืออย่างเงี้ย อ๋อ
ค่ะ
หยดนะคะหยดกลูก็ได้กลูตาไทโอนไปเลยเข้ากระแสเลือดนะคะโอ้นี่น่าแพทย์ความงามถึงถึงแบบว่าประกาศกันแล้วก็ใช้แต่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะมันมันสมควรไหมคะในการที่จะไปไปนอนหยดอย่างเงี้ยค่ะมันได้เร็วนะ
ค่ะ อ๋อ คือพูดยากค่ะยูไม่ค่อย
แต่มันแพงพี่พี่มีความรู้สึกว่า
คือเอ่อ
ค่ะ
คือปกติในตัวเราอะค่ะมันจะมีเซลล์สร้างเม็ดเซลล์สร้างเม็ดสีเราจะมีอยู่สองสีเอ่อมันจะสร้างเม็ดสีน้ำตาลด้วย แล้วก็สร้างเม็ดสีขาวอมชมพูกลูตาไทโอนเนี่ยทำให้เกิดการ shift pathway ของการสร้างเม็ดสีว่าสีขาวอมชมพูเยอะขึ้น คนก็จะชอบผลนี้
อืม
แต่จริงๆกลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญต่อชีวิตของเรามาก ไม่มีไม่ได้เลย มันล้างพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์เซลล์ปอดอะค่ะซึ่งงานวิจัยกลูตาไทโอนกับการล้างพิษปอดเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เซลล์ตับ แต่วิตามินซีเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอน และยังทำให้วิตามินหลายชนิดอยู่ในเลือดได้นานขึ้น เช่น วิตามิน อี ค่ะ ถ้ากินวิตามิน อี แล้วมีวิตามินซีเนี่ย วิตามินซีจะไปรีไซเคิลวิตามิน อี ทำให้วิตามิน อี อยู่ในเลือดได้นาน
อืมทำงานร่วมกันเหรอคะ
มันไปรีไซเคิลคือวิตามิน อี แบบเวลาใช้ปั๊บมันก็จะหมดไป แต่อันนี้มันเอามาใช้ทำให้วิตามิน อี เพิ่มขึ้นในกระแสเลือด แล้วก็ซึ่งมันดีกับหัวใจและหลอดเลือด
โอ้
ถ้าจะกินวิตามินซีก็แนะนำวิตามินซีธรรมชาติ เช่น วิตามินซีจากมะขามป้อมของไทยทำ ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็แนะนำ acerola cherry ซึ่งเป็นพืชของเขา แล้วก็แนะนำพืชของเราคือมะขามป้อม
ค่ะ
ซึ่งในตำรับไทยเนี่ยมันมีคุณสมบัติหลากหลายของมันเองเยอะมาก
ค่ะให้ผลดีขนาดนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะดรยุ้ยบอกว่าวิตามินซีจากมะขามป้อมค่ะดีมากๆนะคะโดยเฉพาะของไทยทำ <laughs> ค่ะเป็นวิตามินซีธรรมชาติที่มีสารธรรมชาติย่อมดีกว่าวิตามินซีที่สังเคราะห์อย่างเดียวนะคะค่ะ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยในในหัวข้อวันนี้ที่เราพูดกันถึงเรื่องคอลลาเจนตัวแม่ก็คือสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนในกระบวนการผลิตคอลลาเจนในตัวเราเนี่ยมันต้องมีวิตามินซีอยู่ในสมการอยู่เป็นองค์ประกอบแรกเลย ไม่งั้นคอลลาเจนก็สร้างไม่ได้ เมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่ได้ขายเนี่ยยุ้ยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยกินสารตั้งต้นแล้วก็ไปดื่มน้ำมะนาววันละสองแก้ว แต่มันก็ control ยากลูกค้าก็ดื่มบ้างไม่ดื่มบ้างในที่สุดเราก็เลยตัดสินใจเอามะขามป้อมมาคราวนี้เนี่ยวิตามินซีเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตคอลลาเจนในการผลิตกลูตาไทโอนและยังทำให้สาร โอ พี ซี จากเมล็ดองุ่นเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นทำให้วิตามินอีอยู่ในเลือดอยู่ได้นานขึ้นคราวนี้เฉพาะงานวิจัยสารสกัดมะขามป้อมอ่ะพี่เปิ้ล
ค่ะ
นอกจากมีวิตามินซีสูงแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยที่ยุ้ยชอบก็คือเรื่องของการต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะแล้วก็มีงานวิจัยต้านไวรัส เอช ไอ วี ในจานเพาะเซลล์
โอ้โห
แล้วก็มีงานวิจัยร่วมบำบัดหอบหืดภูมิแพ้ตำรับไทยพูดถึงเรื่องของฤทธิ์แก้ท้องเสียและแก้ไอ
โอ้โห
เงี้ย เยอะเลย
คือสารสกัดมะขามป้อมเนี่ยค่ะนอกจากให้วิตามินซีสูงอย่างที่ดรบอกแล้วยังกระตุ้นภูมิต้านทานต้านไวรัส่แล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้ก็สามารถที่จะแบบว่าดูแลกันได้เลยแล้วตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะคือไวต้าซีของเรากระปุกหนึ่งมีสามสิบแคปซูลราคาสามร้ร้อยแปดสิบ
ใช ใช่
บาท แต่ถ้า สอง กระปุก หกร้อย บาทค่ะ เราก็อยากจะให้ใช้กัน สอง กระปุกนะคะ เพราะว่าทาน สอง เม็ดนี่มันก็ย่อมจะไปช่วยของเราได้ดีกว่า แล้วเราก็ไปหาหมอเราก็ดูว่าอะไรเราดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเห็นผลชัดเลยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีน เทศกาลแห่งความรักแบบนี้นะคะ เราก็อยากจะแถมค่ะ ทุกออเดอร์นะคะ เราก็จะแถมผลิตภัณฑ์ไวต้าซีตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นสารสกัดจากมะขามป้อมตัวนี้ สิบ แคปซูลค่ะ เป็นซอง สิบ แคปซูล ทุกออเดอร์เลยนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยความรักและความห่วงใยจาก Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
สวยสุขภาพดีแบบ
Top Top ค่ะ ขอให้ทุกท่านแข็งแรง สวยสุขภาพดีกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ